สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life นี่คือหนังสือ ข้ามภพย้อนเวลาเยียวยาปัจจุบัน Through Time into Healing ผลงานของดร.ไบรอัน แอล. ไวส์ EP ที่ 9 กระบวนการรักษาในขณะรำลึกความทรงจำไม่จำเป็นต้องเปิดเผยข้อมูลละเอียดพิสดารออกมาเสมอ บางครั้งก็ทำเพื่อให้รู้สาเหตุต้นตอธรรมดาของบาดแผลในอดีตที่มีต่ออาการในปัจจุบันเท่านั้น ถ้าหากคนไข้ที่ไม่จำเป็นต้องค้นหาอารมณ์อันซับซ้อนเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าใจอาการปัจจุบัน ก็จะไม่สำรวจข้อมูลอย่างละเอียดในการระลึกชาติ การรักษาก็จะเป็นไปอย่างง่ายๆธรรมดา อาการปวดศีรษะเรื้อรัง เป็นอาการที่วิธีบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติใช้ได้ผลดีมาก แคโรลภรรยาของผมทุกข์ทรมานกับอาการปวดไมเกรน ช่วงก่อนประจำเดือนมาเป็นเวลาหลายปี ทุกๆเดือนเธอจะเริ่มมีอาการปวดศีรษะในเวลาที่ตรงกันเล่ากับตั้งนาฬิกาไว้ และจะปวดหนักขึ้นจนต้องลางานพักผ่อนอยู่บ้าน 1-2 วัน จนอาการทุเลาลง นอกจากปัญหานี้แล้ว อุบัติเหตุทางการจราจรในปี 1976 ที่ทำให้บริเวณคอของเธอได้รับบาดเจ็บ ไม่เพียงทำให้การปวดศีรษะของเธอเลวร้ายลง ยังทำให้เธอเกิดอาการปวดไมเกรนทุกครั้งที่เธอตีเทนนิสอยู่ในสนาม หรือทุกครั้งที่ทำกริยาที่ต้องชูแขนขวาขึ้นเหนือศีรษะ ทั้งประจำเดือนและกริยาที่ต้องทำด้วยแขนขวาเหนือศีรษะ จึงเป็นสิ่งซึ่งบอกอาการล่วงหน้าเสมอ แพทย์ในแผนกสูตินรีเวชและแผนกประสาทบอกเธอว่า โรคชนิดนี้รักษาไม่หาย อย่างมากก็แค่ใช้ยาเพื่อระงับความเจ็บปวด ปลายฤดูร้อนปี 1988 อาการปวดไมเกรนต่อเนื่องของแคโรลกำเริบอย่างหนัก การทำสมาธิที่แต่ก่อนเคยบรรเทาอาการปวดได้ ไม่สามารถลดความเจ็บปวดของเธอในครั้งนี้ได้ แคโรลไม่อยากใช้ยาจำพวกกดประสาท เธอจึงนัดกับนักสะกดจิตบำบัดคนหนึ่ง เพื่อที่จะได้ใช้เทคนิคการสะกดจิตจัดการกับความเจ็บปวด อันที่จริง ผมเคยพยายามสะกดจิตแคโรลมาก่อน แต่ความใกล้ชิดเป็นอุปสรรค เพราะระยะห่างระหว่างสัมพันธภาพของคนไข้กับผู้บำบัดเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างหนึ่ง แคโรลไม่ได้คาดหวังอะไรในการเข้าสู่ภวังค์ หลังจากช่วงของการผ่อนคลายความเครียด นักสะกดจิตบำบัดก็บอกให้เธอถามตัวเองว่า เพราะอะไรจึงปวดศีรษะ เหตุการณ์ฉากหนึ่งวาบเข้ามาปรากฏแก่สายตาของแคโรลในทันใด เธอมองเห็นตัวเองวิ่งออกจากฝูงชนที่ชุมนุมกันอยู่ เธอเป็นชายชาวนาที่ยากจน สวมเสื้อที่ทำจากผ้าป่านเนื้อหยาบ เวลาในสมัยนั้นคงจะประมาณนับพันปีก่อนหน้า ในดินแดนที่คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นบริเวณยุโรปตอนกลาง ฝูงชนจับเธอได้และกระหน่ำตีเธอเป็นการใหญ่ เป็นการลงโทษที่เธอมีความเชื่อนอกรีดนอกรอย ในจังหวะหนึ่ง เธอถูกตีอย่างแรงเข้าที่ตาซ้ายด้านบน เป็นตำแหน่งที่เธอปวดอย่างรุนแรง ฉับพลันนั้น แคโรลก็รู้สึกมีอาการปวดเสียดบริเวณตาซ้าย และแผ่ซ่านอย่างรวดเร็วไปทั่วศีรษะทางด้านซ้าย แคโรลรู้ว่าตัวเองตายเพราะถูกทุบตีในครั้งนั้น นักสะกดจิตบำบัดพูดขึ้นว่า คุณไม่จำเป็นต้องเจ็บปวดอีกต่อไปแล้ว ปล่อยมันไปเถิด แล้วอาการเจ็บปวดทั้งหลายก็หายไปในทันที ไม่มีทางที่จะพิสูจน์ได้ว่านั่นคืออดีตชาติของแคโรลจริงหรือไม่ แต่นับจากนั้น อาการปวดไมเกรนของเธอก็ไม่เกิดขึ้นอีกเลย การเพ้อฝันและฝันกลางวันย่อมไม่อาจรักษาอาการป่วยที่รุนแรงถึงเพียงนี้ให้หายได้ แต่การบำบัดแบบรำลึกอดีตชาติมักจะทำได้ ทรีเซียเป็นวิศวกรอายุ 28 ปี ซึ่งทรมานด้วยอาการปวดกระดูกในช่องหู ปวดไมเกรนและอาการเครียดบริเวณคอ เธอย้อนรำลึกได้ถึงประสบการณ์ความตายในอดีตชาติ ในที่แห่งหนึ่ง บริเวณหุบเขาในเอเชียไมเนอร์ เวลาในขณะนั้นคือ 893 ปีก่อนคริสตศักราช เธอเกิดเป็นผู้ชายที่มีความสุข ดำเนินชีวิตด้วยความสงบ ซึ่งเธอเล่ารายละเอียดต่างๆให้ผมฟังได้อย่างชัดเจน ผมขอให้เธอมองดูที่เท้าของตัวเอง เธอก็บรรยายถึงรองเท้าที่สานโปร่งที่สวมอยู่ที่เท้าอย่างละเอียด ต่อจากนั้นทรีเซียก็เปลี่ยนภาพรำลึกไปสู่อีกชาติหนึ่ง ในสมัยโบราณ ซึ่งเธอก็เกิดเป็นผู้ชายอีกเช่นเดียวกัน ครั้งนั้นเธออาศัยอยู่ในถ้ำของภูเขาแห่งหนึ่ง ในประเทศกรีซ ครั้งนี้ผมขอให้เธอเล่าว่าสวมอะไรที่เท้า ซึ่งเธอก็บอกรูปร่างลักษณะของรองเท้าสานโปร่งที่เธอสวมแตกต่างออกไปอีกแบบ ทรีเซียเอ่ยถึงนักรบที่ยืนถือหอกอยู่เหนือร่างของเธอ และได้ใช้หอกแทงมายังใบหน้าของเธอ เมื่อเธอนึกถึงความตายในครั้งนั้น ทรีเซียบอกผมว่า ความเจ็บปวดที่เธอรู้สึก มีอาการคล้ายกับอาการปวดไมเกรนในปัจจุบันเป็นอย่างมาก หลังจากการระลึกชาติในครั้งนั้นแล้ว อาการเครียดเขม็งของคอ และอาการปวดช่องหูของทรีเซียก็ดีขึ้น และอาการปวดไมเกรนก็หายขาด เธอไม่จำเป็นต้องกินยาอีกต่อไป ความสามารถในการไม่ต้องพึ่งพายานี้มีความสำคัญเท่าๆกับการหายจากอาการปวด อัลเบโตเป็นแพทย์เชี่ยวชาญทางรังสีวิทยา ตลอดหลายปีมานี้ เขามีอาการปวดแปลบที่หลัง แม้จะรักษาด้วยยามาเป็นเวลานาน อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ถ้าเขาไม่มีบุคลิกที่มั่นคง และมีโลกทัศน์ในเชิงบวก ก็คงตกเป็นทาสของยาระงับปวดไปแล้ว เพราะความจำเป็นต้องใช้สำหรับระงับความเจ็บปวด ที่มักจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ หลังจากเข้าสู่ภวังค์แห่งการสะกดจิตและรู้สึกผ่อนคลายแล้ว อัลเบโตก็ระลึกถึงอดีตชาติสองชาติ โดยทั้งสองชาตินั้น เขาเสียชีวิตเพราะได้รับบาดแผลฉกรรจ์บริเวณหลัง ชาติที่เห็นภาพได้ชัดก็คือชาติที่เขาเกิดเป็นทหารเมื่อหลายร้อยปีก่อน อัลเบโตระลึกได้ว่าเขาตายอย่างเจ็บปวดในสมรภูมิของยุโรป เขารู้สึกสัมผัสถึงอาการเจ็บปวดจนชาของบาดแผล ตำแหน่งของแผลนั้นก็คือบนแผ่นหลังด้านล่าง ตรงกับจุดที่ปวดในชาติปัจจุบัน และหลังจากกิจกรรมบำบัด อาการปวดแปลบหลังของอัลเบโตก็ดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว จึงเห็นได้ว่ากายกับจิตสามารถประสานกันเป็นพลังรักษาโรคได้ ในกรณีของอัลเบโต ผลที่ได้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับรายอื่นๆ อาการเจ็บปวดทางกายของเขาทุเลาลงสมดังที่เขาปรารถนา แม้ผลที่อัลเบโตได้รับจะดูค่อนข้างจำเพาะที่ แต่ก็ยังมีผลพลอยได้ที่ส่งอิทธิพลต่อชีวิตของเขาในระดับกว้าง กล่าวคือการระลึกชาติทำให้อัลเบโตสามารถหยุดการใช้ยาแก้ปวด ซึ่งก่อนหน้านั้นเป็นเครื่องผ่อนคลายเพียงอย่างเดียวของเขา เบ็ตตี้เป็นคนไข้อีกรายหนึ่งที่ใช้วิธีระลึกชาติทำให้ตนเป็นอิสระจากการใช้ยา เธอได้รับความทุกข์ทรมานจากอาการหอบหืดและภูมิแพ้ ระบบทางเดินหายใจบกพร่องมาตั้งแต่ยังเป็นเด็ก และจำเป็นต้องฉีดอะดรีนาลิน สารสเตียรอยด์หรือยาบางชนิดเข้าไปควบคุมอาการอยู่เป็นประจำ ดูราวกับว่าชั่วชีวิตนี้ เธอต้องพึ่งยาพวกนี้ จึงจะสามารถควบคุมการหายใจให้เป็นไปตามปกติได้ บุคลิกและภูมิหลังสภาพแวดล้อมของเบ็ตตี้ไม่เหมือนอัลเบโต เธอถึงกับต้องใช้ยาพ่นเพื่อช่วยหายใจอยู่ตลอดเวลา ระหว่างกระบวนการรักษาด้วยการระลึกชาติ เบ็ตตี้เริ่มมีอาการหายใจขัดและหอบไม่หยุด เธอบอกผมว่าถูกมัดติดกับเสาและถูกเผาทั้งเป็น โดยอยู่ในสมัยช่วงปลายของยุคกลาง ควันหนาทึบและปอดถูกรมด้วยควันจนในที่สุด เบ็ตตี้ก็หลุดออกจากร่างและลอยวนเวียนอยู่เหนือศีรษะของฝูงชนและเหนือร่างของตัวเอง มองดูร่างกายของตนถูกกลืนเข้าไปในกองเพลิง หลังจากการรักษาโรคหอบหืดเรื้อรังอย่างรุนแรงของเบ็ตตี้ก็ดีขึ้นเกือบจะในทันที ผมยังรู้สึกประหลาดใจไม่หายที่อาการเรื้อรังรุนแรงเช่นนั้น จะสามารถทุเลาลงได้ภายในเวลาชั่วข้ามคืน ดูราวกับเป็นเรื่องปาฏิหาริย์แต่มันเป็นเช่นนั้นจริงๆ อาการภูมิแพ้ของเธอทุเลาลงไปด้วย และหลังจากประสบการณ์เกี่ยวกับอดีตชาติแล้ว เบ็ตตี้ก็สามารถเลิกใช้ยาพ่นโพรงจมูกได้ในเวลาอันรวดเร็ว หลงเหลือก็แต่อาการคัดจมูกเล็กๆน้อยๆเท่านั้น ไม่เพียงการเจ็บปวดเท่านั้นที่ทุเลาลง คุณภาพชีวิตของเธอก็ดีขึ้นเป็นอันมาก ความรู้สึกหวาดกลัวหลายอย่างของเธอหายไปอย่างเห็นได้ชัด เลซี่เป็นครูระดับมัธยมอายุปลาย 40 ป่วยเป็นโรคหอบหืดและหวาดกลัวน้ำมานานแล้ว การรักษาในครั้งแรก เธอมองเห็นภาพเหตุการณ์ในขณะเสียชีวิตได้โดยตรง ขณะนั้นเธอเป็นเด็กหญิงวัย 8-9 ขวบ พลัดตกจากหน้าผาที่สูงชัน จนตกลงมาจมน้ำตาย ความทรงจำช่วงที่จมดิ่งลงไปใต้น้ำมันแจ่มชัดมากที่สุด สิ่งนั้นคือความหนาวเย็นและระดับของความลึกของน้ำ เธอหลุดลอยออกจากร่างอย่างสงบ ต่อมาเลซี่ก็รำลึกอีกชาติหนึ่งที่เธอเกิดเป็นทาสหญิง อายุประมาณ 11-12 ปี ในดินแดนแห่งหนึ่งทางตะวันออกใกล้ เธอมีหน้าที่ในการทำอิฐจากฟางเปียก เลซี่ตายเนื่องจากอุบัติเหตุรถบรรทุกฟางเปียกเต็มคันรถเกิดพลิกคว่ำและล้มทับเธอ ขณะที่ระลึกถึงประสบการณ์การตายนี้ เลซี่แสดงออกให้เห็นถึงความตื่นตระหนก ตกใจกลัวจนเธอรู้สึกหายใจไม่ออก ประสบการณ์เกี่ยวกับความตายในเรื่องนี้ต่างกันโดยสิ้นเชิงกับเรื่องแรก แต่หลังจากการรักษาในครั้งนั้นแล้ว อาการหอบหืดของเลซี่ก็ดีขึ้นเป็นอย่างมาก จนถึงขั้นที่เธอสามารถผ่านช่วงฤดูแห่งโรคภูมิแพ้ ทั้งฤดูได้โดยไม่ต้องใช้ยา และไม่ปรากฏอาการใดๆอีกเลย แอนผู้ซึ่งทำงานประจำห้อง ICU ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่มีอาการป่วยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้ของระบบทางเดินหายใจ และเธอได้รับการบำบัดด้วยวิธีการระลึกอดีตชาติ ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงลาหยุดพักร้อน ในขณะที่เธอกับสามีไปเที่ยวกรุงปารีสเป็นครั้งแรก จู่ๆเธอก็เกิดความรู้สึกวิตกกังวลขึ้นมาอย่างไร้เหตุผล ระหว่างเยี่ยมชมโบราณสถาน เมื่อความวิตกกังวลเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆ เธอก็เกิดความรู้สึกรำลึกขึ้นได้ว่า ถนนโบราณในบริเวณนั้นเป็นที่คุ้นตามาก เธอรู้ว่ามีตรอกซอกซอยที่ตรงไหนบ้าง เมื่อเธอเดินเลี้ยวมุมแห่งหนึ่ง และมองไปที่ลานเล็กๆที่ปลายถนน ความรู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่า เคยพบเห็นและเคยรู้จักมาก่อน ลอยผุดขึ้นมาในทันที เธอมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่ตัวเองถูกมัดติดอยู่กับเสา และถูกไฟเผาตายเมื่อหลายร้อยปีก่อนโน้น เพราะตัวเธอมีเวทมนต์ที่สามารถรักษาคนให้หายได้ หลังจากนั้นแอนได้มาหาผมให้ช่วยสะกดจิตเพื่อสืบค้นประสบการณ์ในอดีตชาติ ในช่วงการบำบัด เธอรำลึกได้ถึงความร้อนระอุของกองไฟ มีควันดำหนาทึบ และอาการสำลักควันตายของเธอ การที่แอนกระตือรือร้นปฏิบัติการระลึกชาติ ไม่ใช่เพื่อรักษาโรคภูมิแพ้ แต่เพราะความทรงจำของชีวิตในชาติที่แล้วคอยกระตุ้น กระนั้นก็ตาม แอนได้รายงานให้ผมทราบในเวลาต่อมาว่า โรคภูมิแพ้ของเธอดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จากผลการสำรวจความทรงจำของเธอ มีคนไข้คนหนึ่งของนายแพทย์จามอน เป็นหญิงอายุ 51 ปี เธอทำงานในตำแหน่งบริหาร ก็ใช้วิธีการสะกดจิตเพื่อสืบค้นต้นตอของอาการผิดปกติของระบบทางเดินหายใจ เธอชื่อว่าอลิซาเบธ ตอนนี้ผมต้องการให้คุณกลับไปสู่ห้วงแห่งอดีตกาล นายแพทย์จามอนเอ่ยนำ กลับไปยังช่วงเวลาที่คุณรู้สึกหายใจติดขัดเป็นครั้งแรก ถ้าคุณมองเห็นอะไร ขอให้บรรยายภาพนั้นออกมา อลิซาเบธเริ่มสั่นไปทั้งตัว หน้าของเธอบิดเบี้ยว ใช่แล้ว นายแพทย์จามอนกล่าว ผมต้องการให้คุณมองดูเท้าของตัวเอง คุณสวมอะไรอยู่ที่เท้า รองเท้าสีดำ เธอตอบเป็นเสียงของเด็กๆ รองเท้าผู้หญิงเก่าๆ นายแพทย์จามอนลุกถามต่อไปว่า คุณอยู่ที่ไหน ทำอะไรอยู่ เย็บปักถักร้อย ฉันรู้ว่าอีกสักครู่จะเกิดเพลิงไหม้ อลิซาเบธพูดตะกุกตะกักและเริ่มไอ ลมหายใจของเธอเปลี่ยนเป็นถี่กระชั้น ควัน ควันจากผ้าที่มุมห้องโน่น อลิซาเบธเล่าว่า เธอเป็นสาวรุ่นวัย 16 ปีที่ชื่อว่านอร่า อาศัยอยู่ที่มลรัฐเมสซาชูเซตส์ในปี 1879 นอร่าทำงานอยู่ในโรงงานเสื้อเชิ้ต เป็นคนหูหนวกพูดไม่ได้และใส่ขาเทียมข้างหนึ่ง เธอทำงานในโรงงานนั้นมาตั้งแต่อายุ 12 ปี ควันไฟไหม้แล้ว อลิซาเบธไอไม่หยุด ทุกคนสาละวนอยู่กับการดับไฟ สาดน้ำเข้าไป แต่น้ำมีน้อยเกินไป อลิซาเบธตะโกนเสียงดัง ลมหายใจเปลี่ยนเป็นหอบแรง ทุกคนพยายามที่จะหนีออกไปท่าเดียว เธอพูดด้วยน้ำเสียงถี่ระรัว คุณล่ะ คุณพยายามจะหนีด้วยหรือเปล่า นายแพทย์จามอนถาม ฉันไปไม่ได้ เธอตอบ พวกเขาไม่ยอมมาช่วยฉัน ทำไมคุณต้องให้คนอื่นมาช่วย ฉันเดินไม่ได้ ขาของฉันเป็นขาเทียม อลิซาเบธตะโกนพลางหอบหายใจ พวกเขามองไม่เห็นฉัน ฉันอยู่ที่นั่น จะหายใจไม่ออกอยู่แล้ว ฉันทนต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอพยายามกลืนอากาศเข้าไป ทันใดนั้น อลิซาเบธก็อ่อนยวบลงไปทั้งตัว หลายนาทีผ่านไป ท่ามกลางความสงบและตึงเครียด นายแพทย์จามอนให้เธอเล่าว่าเธอมองเห็นอะไรบ้าง ผ้ายังลุกไหม้อยู่หรือเปล่า ใช่ แต่ฉันกำลังพักผ่อน ฉันตายแล้ว ยังไม่สบายอยู่ ต้องพักผ่อน บางคนก็จำเป็นต้องพักผ่อนมากกว่าคนอื่น แต่ตอนนี้ทุกอย่างสงบแล้ว เมื่อการรำลึกความทรงจำในชาติที่ถูกไฟคลอกตายนี้ผ่านพ้นไป อาการผิดปกติเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจของอลิซาเบธก็หายไปด้วย อาการกลัวการหายใจไม่ออกที่รังควานเธอมานานก็หายไป ชีวทัศน์และค่านิยมของเธอเปลี่ยนแปลงอย่างมากจากหน้ามือเป็นหลังมือ กรณีต่างๆที่เอ่ยมาในข้างต้นนี้ตลอดจนกรณีอื่นๆ แสดงให้เห็นได้ชัดว่ามีพลังอะไรบางอย่างที่อาจจะได้มาจากการรับรู้อานุภาพในตัวเรา เป็นพลังในระดับสูงที่คอยชักนำให้ชีวิตทั้งชีวิตดำเนินไปตามครรลอง มีอะไรที่มากกว่าระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่เกิดมาจากพลังชีวิต ที่ช่วยสร้างความสุขสมบูรณ์ให้แก่เราอย่างเต็มเปี่ยม ด้วยพลังและความแข็งแกร่ง และความเข้าใจสาเหตุที่แท้ของอาการป่วย ความกลัว ความไม่สมบูรณ์ และการตกเป็นทาสผูกพันกับอะไรบางอย่าง อาจจะช่วยให้หายจากอาการเหล่านั้นได้ เมื่อเรามีประสบการณ์และเข้าใจถึงแก่นสำคัญของเหตุผลแล้ว อาการไม่สบายทั้งหลายจะหายไป อาการป่วยจะดีขึ้น เมื่อเสี้ยนหนามอันเป็นสาเหตุถูกบ่งออกไป ความเจ็บปวดก็คลี่คลายไปด้วย ละครฉากซ้ำซากมาถึงจุดจบ และการเต้นรำอย่างเหน็ดเหนื่อยก็สิ้นสุดลง ไม่จำเป็นต้องวางแผน ไม่จำเป็นต้องต่อต้าน ไม่จำเป็นต้องเก็บกด หรือต้องใช้ยา หรือต้องป่วยอีกต่อไป บางทีนั่นอาจเป็นสาเหตุที่การบำบัดภายใต้มุมมองที่สูงกว่านี้ได้ผลอย่างค่อนข้างชะงัด การเรียนรู้จะเกิดขึ้นภายใต้จังหวะอันเร่งรีบ บางครั้งการรำลึกความทรงจำไปถึงวัยเด็ก หรืออดีตชาติก็ไม่มีความจำเป็นนัก เมื่อการบำบัดรักษาอยู่ในภาวะผ่อนคลายและมีสมาธิที่สูงขึ้น การเรียนรู้ การยอมรับ การปรับให้กลมกลืน และอาการดีขึ้นจะเข้ามาแทนที่อย่างค่อนข้างรวดเร็ว ประโยชน์ของสภาวะขั้นสูงอาจจะเกิดกับวิธีการบำบัดอื่นๆ นอกเหนือจากวิธีการรำลึกอดีตชาติ ผมเองก็เคยนำลักษณะพิเศษที่ว่านี้ไปใช้กับการวิเคราะห์สภาพจิต ซึ่งเป็นวิธีการรักษาแบบดั้งเดิมมาแล้ว ผมบอกคนไข้ให้ปิดตาลงอย่างช้าๆ หายใจลึกๆหลายครั้ง ปล่อยวางเพื่อให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายทั่วทุกอนูของร่างกาย หลังจากนั้นก็ใช้วิธีการสนทนากันในเชิงบำบัด ความคิดคำนึงของคนไข้จะมุ่งสู่ภายใน แทนที่จะคิดออกไปภายนอก ภาพความคิดภายนอกจะลดน้อยลง สมาธิจะรวมเป็นหนึ่ง จิตใต้สำนึกจะพร้อมในการรับและตอบสนองต่อการบำบัด บ่อยครั้งคนไข้จะมองเห็นภาพเหตุการณ์ที่ประกอบด้วยความคิดและความรู้สึกที่เกี่ยวกับเรื่องที่เราทบทวนกัน ภาพเหตุการณ์เหล่านี้ดูเหมือนจะมีความสำคัญบางอย่าง และมีความเกี่ยวข้องโดยตรงกับสภาพอาการป่วยหรือปมที่ติดอยู่ภายในใจของคนไข้ เราจะร่วมกันอภิปรายเพื่อเชื่อมโยงความหมายของภาพเหตุการณ์เหล่านั้นเข้าด้วยกัน และค้นหาว่าภาพนั้นจะเป็นสัญลักษณ์ของอะไรสักอย่างหรือภาพปฏิติประต่อของความทรงจำที่เกิดขึ้นจริง การเรียนรู้และคลี่คลายจากอาการป่วยจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง เอเวอรีนเป็นมะเร็งเต้านมร้ายแรงประเภทหนึ่งเมื่อ2 ปีก่อนที่อาการของเธอจะปรากฏ เธอได้เห็นความเจ็บปวดรวดร้าวของพี่สาวผู้ซึ่งตายไปด้วยโรคมะเร็ง ก่อนที่เอเวอรีนจะมาหาผม เธอเคยได้รับการรักษาด้วยการฉายรังสี และใช้สารเคมีมานับครั้งไม่ถ้วน เธอตกลงผ่าตัดหยุดประจำเดือนเพื่อควบคุมฮอร์โมนในร่างกาย ที่จะส่งผลกระทบต่อโรคมะเร็ง เอเวอรีนรู้สึกท้อแท้และสิ้นหวัง หมดอาลัยตายอยากในชีวิต อาการป่วยทรุดลงทุกขณะ ภายใต้ภวังค์หลังการสะกดจิต เราได้จัดการกับปัญหาเก่าๆทั้งครอบครัว เมื่อสะกดจิตจนอยู่ในสภาวะจิตเหนือสำนึก เอเวอลีนได้เห็นพี่สาวที่ตายไปแล้ว พวกเธอพูดคุยกัน สวมกอดและแสดงความรักต่อกัน และรู้ว่าพวกเธอทั้งสองคนจะต้องสัมพันธ์ผูกติดกันอยู่เสมอไป เอเวอลีนเกิดความรู้สึกว่าพี่สาวยังไม่ได้ตาย เธอเพียงแค่ละจากกายสังขารไปเท่านั้น จากนั้นเอเวอลีนก็มองเห็นอะไรบางอย่างคล้ายกับแสงเลเซอร์ ที่ส่องเข้าไปทำลายเนื้องอกและชำระร่างกายของเธอ พร้อมทั้งเพิ่มพลังให้แก่ระบบภูมิคุ้มกัน ผู้ชี้แนะทางวิญญาณได้มาช่วยแล้ว โดยการใช้แสงเลเซอร์ เอเวอลีนมีอาการดีขึ้น น้ำหนักตัวค่อยๆเพิ่มขึ้น และรู้สึกเป็นอิสระ เธอกลายเป็นคนที่มีความหวังพร้อมที่จะต่อสู้มากขึ้น ความเศร้าความหดหู่หายไปอย่างสิ้นเชิง ความสุขและความรู้สึกสงบ กลับคืนมาสู่ชีวิตของเธออีกครั้ง อาการดีขึ้นของเอเวอลีนเป็นเพราะการสะกดจิตและการเห็นภาพในภวังค์หรือไม่ ดูเหมือนจะมีส่วนเกี่ยวโยงกันอยู่บ้าง แต่ก็ยังมีปัจจัยอื่นอีกด้วย แพทย์ที่ดูแลเธอสามารถให้ยาเพิ่มขึ้น เนื่องจากเธอรู้สึกดีขึ้นและแข็งแรงขึ้น ปริมาณยาที่เพิ่มขึ้นนี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญก็ได้ อย่างไรก็ตาม หากไม่ได้รับการสะกดจิตและเห็นภาพในภวังค์นั้นแล้ว เธอย่อมไม่อาจรับฤทธิ์ยาที่แรงขึ้นได้ มีรายงานการวิจัยฉบับหนึ่งที่ตีพิมพ์ลงในวารสาร The Lancet ซึ่งเป็นวารสารทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้ในประเทศอังกฤษ ได้ชี้ว่าการควบคุมอาหารและการออกกำลังกาย เมื่อประสานกับเทคนิคการขจัดความเครียด สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่อุดตันภายในหลอดเลือดได้ อย่างไรก็ตาม ลำพังการอดอาหารและการออกกำลังกาย ก็ยังไม่เพียงพอต่อการฟื้นฟูอาการจากโรคหัวใจได้ การขจัดความเครียดเป็นปัจจัยจำเป็น และมีความสำคัญมากกว่าที่ความเชื่อดั้งเดิมได้คิดไว้ ดร.คราว แลนแฟน นักวิจัยของสถาบันวิจัยหัวใจปอด และหลอดเลือดแห่งชาติในมลรัฐแมริแลนด์ ได้ให้ความเห็นว่า การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการใช้ชีวิตในลักษณะนี้ สามารถบำบัดได้ แม้แต่โรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดที่อยู่ในขั้นร้ายแรงที่สุดให้ดีขึ้นได้ ภายในเวลาเพียงแค่ปีเดียว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาลดคอเลสเตอรอลแต่อย่างใด การค้นพบในครั้งนี้ชี้ให้เห็นว่าคำแนะนำแบบดั้งเดิมอาจจะมีประโยชน์ต่อการป้องกันโรคหัวใจได้ แต่ไม่สามารถช่วยรักษาอาการของคนไข้ได้ ดร.ดีน ออร์นิส ผู้ร่วมในงานวิจัยนี้ชี้ให้เห็นว่า ในงานวิจัยจากคนไข้โรคหัวใจจำนวน 1,000 คน ซึ่งรายงานโดยทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ต่อที่ประชุมสภานานาชาติ แห่งพฤติกรรม การใช้ยาในสวีเดนพบว่า ความวิตกกังวล หวาดกลัว เกลียดชังและความโกรธ เป็นปัจจัยทางจิตที่ส่งผลให้คนไข้เกิดอาการหัวใจกำเริบ ที่น่าสนใจก็คือ อาการวิตกกังวลและความหวาดกลัวจะเป็นอันตรายต่อผู้หญิงเป็นพิเศษ ความเกลียดและความโกรธจะมีผลต่อผู้ชายมากกว่า การผ่อนคลายและการสร้างภาพในความคิด การจินตนาการและการรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีต เป็นวิธีการที่ใช้กำจัดความเครียด ความกดดันและความหวาดกลัว ความเกี่ยวข้องกันทั้งหลายทำให้มีผลต่อสุขภาพในหลายแง่มุมที่ดูไร้ที่สิ้นสุด เราจึงต้องศึกษาค้นคว้ากันอีกมาก เกี่ยวกับการทำงานประสานกันระหว่าง จิต สมอง ระบบภูมิคุ้มกันโรค ร่างกาย ว่าเหตุใดทัศนคติ หรือสถานภาพทางจิต จึงสามารถมีส่วนในการป้องกัน บรรเทา หรือแม้แต่รักษาให้หายจากการติดยา โรคเรื้อรัง โรคมะเร็ง โรคหัวใจ ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือโรคอื่นๆได้ ผมและแพทย์คนอื่นๆ ต่างก็มีประสบการณ์ตรงกันคือ การรักษาด้วยวิธีรำลึกเหตุการณ์ในอดีต และการสร้างภาพในความคิด ภายใต้การสะกดจิต สามารถปรับสภาพจิตของเราให้บรรลุผลในการรักษาได้ วิธีการเหล่านี้สามารถใช้ร่วมกับการใช้ยาซึ่งเป็นวิธีการรักษาแบบดั้งเดิมได้ โดยจะไม่เป็นปฏิปักษ์ต่อกันแต่อย่างใด ดังกรณีที่เรายกขึ้นมาเป็นตัวอย่างในบทนี้ ต่อไปก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง ฟรานเชส อายุ 45 ปี เธอมาพบผมเพื่อค้นหาความเกี่ยวข้องของอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านั้น เธอตรวจร่างกายพบเนื้องอก2ก้อนอยู่ในเต้านมด้านขวา เป็นก้อนเนื้อแข็งซึ่งต่างจากก้อนเนื้อนุ่มประเภททั่วไป ที่อาจเกิดขึ้นและหายไปเอง ในช่วงที่ผู้หญิงมีประจำเดือน เราได้พูดคุยกันก่อนเพื่อทำความเข้าใจประวัติของสภาพจิตและสภาพทางกาย แล้วจึงนัดหมายเวลาในการมาตรวจรักษาครั้งถัดไป การพบกันในครั้งที่2 ฟรานเชสมาพร้อมกับความกระวนกระวาย เพราะช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา เธอได้ไปตรวจเนื้องอกซึ่งน่าสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็ง แพทย์เตรียมที่จะตัดเนื้อเยื่อไปตรวจ แต่ฟรานเชสกลับเป็นลมหมดสติไปซะก่อน แพทย์ได้ตัดสินใจจะผ่าตัดเอาก้อนเนื้อออก เธอจึงเกิดความกังวลเป็นอันมาก ไม่เพียงเพราะมีความเป็นไปได้ว่าเธออาจจะเป็นมะเร็งเท่านั้น แต่เพราะเธอเคยมีประสบการณ์อันเลวร้ายจากการถูกวางยาสลบ ซึ่งทำให้เธอมีประสบการณ์คล้ายกับการใกล้ตาย เธอกลัวว่าจะต้องไปเผชิญกับเหตุการณ์ครั้งนั้นอีก ในช่วงปฏิบัติการ ผมขอให้เธอสร้างภาพในความคิด โดยให้จินตนาการเหมือนกับเอเวอรีนและคนไข้รายอื่น คือมีลำแสงที่ช่วยในการบำบัดรักษาปรากฏขึ้นภายในกาย ผมได้ให้เทปบันทึกเสียงเกี่ยวกับการผ่อนคลายและการรักษาโดยสมาธิแก่เธอไป1ตลับและขอให้เธอฝึกฝนด้วยตัวเองที่บ้านพร้อมกับนัดหมายให้มาพบอีกครั้งในสัปดาห์ถัดไป ในการนัดหมายครั้งที่3ฟรานเชสมีเหตุการณ์ที่น่าประหลาดตื่นเต้นมาเล่าให้ผมฟัง เธอไปเข้ารับการผ่าตัดในช่วงเช้าของวันจันทร์ตามที่ได้นัดหมายไว้กับแพทย์ก่อนการผ่าตัดแพทย์ได้เอ็กซเรย์ทรวงอกของเธอดูอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อดูภาพเอ็กซเรย์ได้พบว่าก้อนเนื้อที่ถ่ายเอ็กซเรย์พบเมื่อ3วันก่อนบัดนี้มันหายไปแล้วแพทย์ที่เอ็กซเรย์รู้สึกประหลาดงุนงงมากจึงสั่งให้ถ่ายเอ็กซเรย์ตรวจสอบอีกครั้งทันทีผลภาพที่ออกมายังคงเหมือนเดิมคือไม่พบก้อนเนื้อใดๆเลยขณะที่ฟรานเชสนอนอยู่บนเตียงผ่าตัดมีสายโยงยางบนแขนของเธอแพทย์เอ็กซเรย์แจ้งผลการเอ็กซเรย์ให้แพทย์ผ่าตัดฟังพร้อมทั้งข้อมูลต่างๆอย่างละเอียด แพทย์ผ่าตัดยืนยันว่าจะทำการผ่าตัดโดยอาศัยข้อมูลจากฟิล์มเอ็กซเรย์ชุดก่อนหน้าทั้งสองคนจึงโต้แย้งกันขึ้นต่อหน้าของฟรานเชสซึ่งนอนฟังอย่างสงบบนเตียงผ่าตัด แพทย์ผ่าตัดดึงดันจะผ่าให้จงได้โดยไม่ยอมเชื่อหลักฐานใหม่แม้ว่าแพทย์เอ็กซเรย์ผู้เชี่ยวชาญมีความเห็นว่าการตรวจสอบอย่างละเอียดและมีประสิทธิภาพได้ยืนยันอย่างชัดแจ้งว่าก้อนเนื้อในอกของฟรานเชสได้หายไปแล้ว ในที่สุดฟรานเชสก็ตัดสินใจเองในเมื่อก้อนเนื้อหายไปแล้วฉันจะกลับบ้านไปก่อน ต่อมาฟรานเชสได้ส่งโปสการ์ดปีใหม่ให้ผมใบหนึ่งมีข้อความเขียนไว้ว่าขอบคุณสำหรับตลับเทปที่คุณให้ฉัน ฉันได้พิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วว่าแสงในจินตนาการเพื่อการบำบัดใช้ได้ผลจริงฉันรู้สึกว่าได้พบปาฏิหาริย์เมื่อไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลแล้วพบว่าก้อนเนื้อ2ก้อนที่เคยมีอยู่ได้หายไปในช่วงระหว่างวันศุกร์ที่แล้วจนกระทั่งถึงวันจันทร์ฉันหายเป็นปกติ 100% แสงสีขาวในจินตนาการนั้นช่างวิเศษจริงๆปัจจุบันญาติมิตรของฉันเชื่อเรื่องนี้กันหมดทุกคนและอยากถ่ายเทปไปฟังบ้างพวกคนที่ช่างสงสัยเช่นสามีของฉันก็เริ่มหันมาเห็นคุณค่าของการฝึกสมาธิจากเทปม้วนนี้บ้างแล้วฉันจะจดจำจุดพลิกผันในชีวิตนี้ไว้ตลอดไปและจะฉลองเทศกาลแห่งแสงที่ให้ความหมายใหม่นี้ตลอดไปปล.ฉันกำลังรอคอยประสบการณ์ที่วิเศษกว่านี้จากสุขภาพของฉันอยู่ ประสบการณ์ของฟรานเชสไม่ใช่เรื่องผิดปกติธรรมดาดังที่คนทั่วไปคิดและการสร้างภาพในความคิดนี้อาจจะประยุกต์ใช้กับงานแพทย์ที่ใช้วิธีการรักษาแบบดั้งเดิมได้พลังชนิดนี้เป็นพลังที่ปลอดภัยและมีประสิทธิภาพสูงไม่ก่อให้เกิดผลข้างเคียงใดๆเพราะว่าพลังชนิดนี้เป็นสภาวะจิตและเป็นญาณทัศน์เป็นวิธีรักษาที่ประสานและเชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันอย่างแท้จริงจบ EP ที่ 9 ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่กดแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับสวัสดีครับ